สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาสูบน้ำใส่ข้าวครับ ข้าวกำลังมานครับ แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้พาไปเบิ่งข้าวเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเครื่องสูบน้ำครับพี่น้อง คุณครับ โอ้ย ว่ามันงูใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ เครื่องสูบน้ำครับ เครื่อง ET 95 ครับ เครื่องเก้าแฮงเคิ่งนะพี่น้อง ใส่ปั๊มหางครับพี่น้อง ปั๊มหางขนาด 6 นิ้วเนาะครับ 6 นิ้วนะครับ วินรถนี่หน้า 7 ครับ วินปั๊มหน้า 5 เนาะครับ แล้วก็ใส่ท่อรถออก 5 นิ้วครับ ขึ้นมา แล้วก็ท่อรถออกเป็น 4 นิ้วครับ เพราะว่าเขาต้องการแรงดันน้ำเนาะ รถออกเป็น 4 นิ้ว ส่งไกล แต่ปัญหาที่เกิดนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะ เขาใส่สายผ้าเนาะพี่น้อง สายผ้าแบบไหนครับ สายผ้าแบบนี่นะครับ นี่ครับ เขาใส่สายผ้าแบบนี้นะครับ ซ้อนทางในนี่พี่น้อง ซ้อนสามชั้นสี่ชั้นพุ้นเด้นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ สายผ้าแบบนี้ อันนี้หนึ่งชั้น สองชั้นเนาะ พี่อีกชั้นหนึ่ง สามชั้นนี่พี่น้อง สี่ชั้นพุ้นต้น ซ้อนฮอดสี่ชั้นนี่พี่น้อง นี่ ปรากฏว่าหยังครับพี่น้อง สูบได้บ่พอ 30 นาที สายแตกครับพี่น้อง เอาบ่อยู่อีหลีครับ สายผ้าประเภทนี้ เพราะว่าเฮาสูบสั่นแฮงเนาะ สั่นแฮงครับ นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ ตำแหน่งจุดเกิดเหตุ พี่น้อง นี่ เฮาใส่สายผ้าซ้อน มันสิซ้อนหลายชั้นปานใดปานใดก็เอาบ่อยู่นี่พี่น้อง นี่ ฮอยมันแตกนี่ครับ อันนี้ก็คือเส้นทางนอกสุด เส้นทางใน นี่ก็แตกคือกัน ทางในมีอีกนี่ครับ นี่ สุดท้ายแล้ว มันก็แตกครับ เอาบ่อยู่ จนสุดท้าย สุดท้ายอีหลีครับพี่น้อง ก็ได้ไปเอาสายดับเพลิงนี่แหละครับพี่น้อง แข็งเป๊กเลยเด้ครับพี่น้อง สิได้ยินเสียงบ่ เพราะว่าดันคัก มันเป็นสายผ้าถักเนาะ แล้วก็เป็น PVC ทางในครับพี่น้อง นี่ ฟังเสียง คนขึ้นเหยียบได้เลยเด้นี่พี่น้อง แข็งแฮงครับ เมตรละ ผมไปซื้ออยู่ร้านทะเลทอง เมตรละ 75 บาทครับพี่น้อง แต่ว่าผมเอาหลาย เขาเจ้าเลยลดให้ผมเหลือเมตรละ 70 ครับพี่น้อง คุณครับ ทรงสูงครับ สันพร้อมครับ สายผ้าแบบนี้เอาบ่อยู่เด้อครับ แนะนำพี่น้องอย่าไปซื้อให้มันเสียเที่ยวเนาะ คันอยากเอาก็เอาแบบนี้ครับ จบเลย ผมซื้อมาหลายเส้นแล้ว สุดท้ายก็บ่แล้วคือเก่า เป็นสายดับเพลิงนี่ครับ ทนแรงดันได้ 26 นะครับ ถึง 30 บาร์เลยแหละ สายนี้ คุณครับ แข็งเป๊ก บ่มีรั่ว บ่มีซึมพร้อมครับพี่น้อง สายรุ่นนี้ครับ พามาเบิ่งเนาะนี่ ทรง ยางในเด้อพี่น้อง อันผู้ใดใส่ยางในรัดนี่รัดบ่อยู่เด้อแบบนี้ ต้องใส่เป็นเข็มกัดเท่านั้นเด้อพี่น้อง เข็มกัดนี่อย่าใส่เส้นเดียวครับอย่างน้อย2เส้นนะครับเพราะว่าให้เขารัดจุดหนึ่งเนาะผ่อนแรงเขาเพื่อมันดันมาอีก ไม่อีกจุดหนึ่งให้มาเจออีกเส้นหนึ่งบ่ซั่นหลุดคือเก่าครับพี่น้อง เข็มกัด2เส้นเด้อพี่น้องรัดหัวท้ายให้มันแน่นเลย นี่ครับ อันนี้เป็นปั๊มครับปั๊ม6นิ้วครับอยู่ในน้ำ เขานี่5 เมตรครับ ขึ้นไปพุ่นนี่5 เมตร เขา5 เมตรครับ วินหน้าเครื่อง5 นิ้ว วินเครื่อง7 นิ้วครับ อาจสิหนักเครื่องจักน้อยพี่น้อง เสียงแต่ว่าก็ได้อยู่ครับเพราะว่า สูบแล้ว สูบเป็นอาทิตย์แล้วครับตั้งแต่เปลี่ยนวินมา เพราะหยัง เพราะว่าเขาต้องการ แรงดันเครื่องเนาะ เพราะว่ามันส่งไกลอีหลีครับเพื่อว่าสิให้น้ำมันออกปลายสายให้มันเต็ม เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องทด ให้น้ำมันเต็มสายแต่ว่าทดก็จะทดคักเริ่มผู้ลางคนเอาหนา8หนา10หันเป็นรุ่นนี้เนาะครับแนะนำเนาะ ปั๊มหาง ขนาด5 นิ้ว วินเครื่องใส่7 นิ้วว่าได้เด้อครับหนักหนักแห้ง หนักแห้งคักแต่ว่าน้ำขึ้นเต็มท่อก็หนัก มันสิเกี่ยวกับขนาดของใบพัดน้ำเด้อครับพี่น้องแต่ว่าหันผู้ใดกำลังมองหาเนาะ เห็นได้น้ำเต็มท่อส่งไกล เนาะ ปั๊มหางขนาด6 นิ้วครับ วินหน้า5วิน เครื่อง หน้า7ได้ครับส่งไกลเหลือๆเลยครับพี่น้อง ได้ล่ะ หันผู้ใดสิเอานี่ แต่ว่าหัน อันนี้ก็คือสูตรที่ผมทดลองเนาะทดลองแล้วครับพี่น้อง ว่าน้ำขึ้นเต็มท่อครับ น้ำขึ้นเต็มท่อแล้วก็เครื่องก็ได้ในระดับหนึ่งครับ อันนี้ไม่ได้เร่งหลายเร่งหลายไม่ได้ครับเร่งหลายนี่ ขอต่อหลุดเลย ก็เลยต้องเดินเบา อันนี้เร่งเครื่องอยู่ประมาณที่ 50% ครับอันเร่งแห้งกว่านี้นี่ก็สิมีปัญหาเรื่องสายครับปลายสายพุ่นแหละครับเพราะว่าใส่ยางในรถดัน มันก็สิหลุด เพราะว่ามันดึงน้ำขึ้นเต็มท่อครับ รอบทดมันได้แล้ว เนาะกับใบพัดกับปั๊มสูตรนี้นะครับใส่ได้ครับ เครื่องยนต์ เก้าแห้งเครื่องครับได้ครับวินหน้า7ปั๊มหาง6 นิ้วนะครับ ปั๊มหาง6 นิ้วแล้วก็ วิน หน้า5วินปั๊มหน้า5น้ำขึ้นเต็มท่อ ใส่สายดับเพลิงจบครับพี่น้อง เม็ดละ70 บาทซื้อหลายมันลดให้ครับร้านทะเลทองเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง